สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หมอนั่งอยู่กับคุณแม่นะคะ <laughs> นะคะมาอีกแล้วระหว่างนี้รอแฟนเพจนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ไลฟ์รอบที่2นะ เปลี่ยนชุดจะได้ไม่เหมือนเดิม <laughs> เข้ากับเทศกาลนิดนึงนะคะ เพิ่งฉีดฟิลเลอร์คุณแม่เสร็จค่ะ ก็นะคะเพิ่งทำหน้าเสร็จนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไลฟ์นี้นะคะ หมอจะมาพูดถึง 3 วิธีเร่งด่วน อะไรนะ
ทำสวยเร่งด่วน
ทำ
ก่อนออกงาน
<laughs> ขอโทษค่ะ 3วิธีทำสวยเร่งด่วนก่อนออกงาน3วิธีทำสวยเร่งด่วนก่อนออกงานนะ เขาทำยังไงกันนะคะ มีอะไรบ้างที่ช่วย ก็สำหรับไลฟ์นี้ก็จะมีประโยชน์สำหรับทุกคนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้วยความที่คุณแม่หมอมาเชียงใหม่เพื่อมาทำหน้าเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง นะคะ ก็คือ คุณแม่จะมีไปเป็นประธานอะไรนะคุณแม่
งานแต่ง
งานแต่งค่ะ งานเป็นประธานในงานแต่งวันเสาร์นี้นะคะ ทุกคนแล้ววันนี้วันอะไรนะคะ
อันนี้วันพฤหัสบดี
วันนี้วันพฤหัสนะคะ แล้วคุณแม่อยู่ต่างจังหวัดค่ะ อยู่อีสานนะคะ คุณแม่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ แล้วก็ปกติเราก็จะนั่งเครื่องบินมาที่เชียงใหม่มาหาลูกสาวคนนี้ <laughs> นะคะ ก็จะมาเรื่อยๆนะคะ เดือนละครั้งสองครั้งนะคะ แต่ช่วงนี้โควิด คือเครื่องบินน้อยมาก ตั๋วเครื่องบินน้อยมาก แต่คุณแม่จะต้องขึ้นเวที <laughs> คุณแม่ยอมไม่ได้ คุณแม่กับคุณพ่อก็เลยขับรถมาเองนะคะ อายุ 60 แล้วนะคะ ขับรถมาเองจากจังหวัดร้อยเอ็ดมาที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อที่จะทำหน้าวันนี้ และก็ขับรถกลับเพื่อที่จะไปเป็นประธานในพิธีงานแต่งงานของหลานสาวนะคะ ในวันเสาร์นะคะ เพราะคุณแม่บอกไม่ได้ ไม่ได้ แม่ยอมไม่ได้ ยังไงก็ได้นะคะ ก็เลย ทำคราวนี้โจทย์ก็คือว่าหมอก็เลยได้ไอเดียว่านะสำหรับทุกๆคนที่แบบเฮ้ยจะไปงานแล้วอยากทำสวยแล้วบางคนจะกลัวว่าเฮ้ยหน้าอันนี้คือหลังทำเสร็จก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นปกติเฮ้ยทำหน้าแล้วเราจะทำอะไรได้บ้าง แล้วถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะไปงานได้ไหมมันจะต้องพักฟื้นไหมอะไรดีแล้วอะไรดีที่สุดนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยนะคะ ระหว่างก่อนที่จะเริ่มขอกดแชร์เลยค่ะ ขอกดแชร์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีคุณออดี้ค่ะ เดี๋ยวเรานัดกันนะคะ สวัสดีครับคุณหมอคุณแม่ ค่ะ คุณแม่หมอหญิงค่ะ มาจากจังหวัด
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณพัทิตานะคะ สวัสดีค่ะ คุณสุดารัตน์นะคะ สวัสดีคุณมสารัตน์นะคะ วันนี้หมอหญิงผู้จริงใจก็จะมาคุยต่อนะคะ คุณแม่ทำอะไร คืออันที่หนึ่งนะคะ3วิธีนะคะ3วิธีทำสวยเร่งด่วนก่อนออกงานนะคะวิธีที่1ที่คุณแม่ทำคือการที่จะออกงานอ่ะผิวเหี่ยวไม่ได้ผิวจะต้องสวยเพราะถ้าเมื่อไหร่ที่ผิวเหี่ยวมันก็จะไม่ได้อะผิวต้องสวยผิวต้องเนียนผิวต้องละเอียดนะคะนั่นก็คือเครื่องที่สามารถสร้างคอลลาเจนให้ผิวกระชับและก็ทำให้ผิวมีคอลลาเจนยกขึ้นมาผิวสวยใสเลยทันแล้วทำได้ทั้งหน้าแล้วทำรอบดวงตาด้วยเพราะคุณแม่มีปัญหาเรื่องของรอบดวงตาตกแต่คุณแม่ไม่อยากผ่าตัดนะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือ กระชับผิวสร้างคอลลาเจนให้ผิวเนียนใสทันวันงานอะไรที่ทันภายใน3วัน คำตอบคือเครื่องยกกระชับที่ชื่อว่า Thermage ค่ะ เครื่องยกกระชับที่ชื่อว่า Thermage ค่ะทำไม Thermage คืออะไร Thermage คือเครื่องยกกระชับแค่ไม่มีอะไรค่ะ น้องๆไปเอาเครื่อง Thermage มาให้หน่อยถามพี่ก็ได้นะคะก็คือ มันเป็นลักษณะของการเอาเครื่องมาวางนะคะแล้วก็ปล่อยพลังงานลงไปนะคะเป็นพลังงานคลื่นวิทยุลงไปไม่ต้องฉีดอะไรเข้าไปที่หน้าเลยนะคะหลังจากทำเสร็จเนี่ยคุณแม่ทำเสร็จคุณแม่ทำเมื่อเช้าก็คือมาถึงเมื่อวานใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนวันนี้ตอนเช้าก็ กินข้าวเที่ยงเสร็จก็มาทายาชาทำเครื่องยกกระชับที่ชื่อ Thermage นะคะทายาชาตอนเช้าเสร็จแล้วคุณแม่ก็ ทำ Thermage ซึ่ง Thermage ที่ทำเนี่ยก็คือทำ Thermage บริเวณทั่วหน้าเพราะคุณแม่ผิวเป็นริ้วๆอะค่ะผิวเป็นริ้วๆและร่องแก้มมันห้อยลงมาอย่างเงี้ย
พูดเยอะ
<laughs> คุณแม่ผมพูดเยอะไปนะคะเป็นริ้วๆนะเป็นริ้วๆแล้วแบบเป็นเวลายิ้มเนี่ยริ้วซึ่งผิวแบบนี้ใช้โบท็อกก็จะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะคะก็เลยทำ Thermage ทั้งหน้าทำที่คอนะคะทำที่หน้านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือทำรอบดวงตานะคะเพราะตาคุณแม่เริ่มตกนะคะฉีดโบท็อกมากก็จะยิ่งตกไปกว่าเดิมนะคะก็ทำบริเวณรอบดวงตาตอนเช้าใช้เวลาทำ Thermage 2ชั่วโมงนะคะ2ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ แล้วคุณแม่ก็กินข้าวพักผ่อนแล้วก็ทายาชาต่อ สรุปว่าวิธีที่1นะคะ ที่จะทำสวยเร่งด่วนก่อนออกงานคือ Thermage เพราะจะทำให้ผิวดีผิวกระชับลดริ้วรอยเนียนใสและที่สำคัญคือไม่ต้องพักฟื้น
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้นหลังทำก็เป็นอย่างนี้เลยนะคะแล้วอีกวันหนึ่งผิวทุกคนที่ทำ Thermage คืออีกวันหนึ่งผิวจะดีเลยริ้วรอยทุกอย่างก็จะเริ่มลดลงแบบเป็นธรรมชาติมากหน้าก็จะเนียนยกกระชับขึ้นมาเลยนะคะทีนี้ระหว่างทำ Thermage เดี๋ยวให้ดูเครื่อง Thermage นะคะว่าเป็นยังไงหลายคนจะได้เห็นภาพว่าเฮ้ย Thermage คืออะไรยกกระชับด้วยคลื่นวิทยุคืออะไรเครื่องนี้เป็นเครื่องของอเมริกานะคะเป็นเครื่องแท้นะคะเพราะฉะนั้นความปลอดภัยสูงอยู่แล้วนะคะ คุณแม่ระหว่างทำเป็นยังไงบ้างเจ็บไหมคุณแม่เล่าให้หน่อยค่ะ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เจ็บรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ รู้สึกกังวล
รู้สึกกังวลว่า
<laughs> กลัวจะเจ็บ
กลัวจะเจ็บ
ใช่กลัวจะเจ็บแต่มันก็ไม่เจ็บ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีตรงเนี้ยมันจะจี๊ดจี๊ดนิดนึงนอกนั้นก็คือไม่มีความรู้สึกว่าเจ็บเลย
ค่ะ โอเคนะคะอันนี้ด้วยเทคนิคหลายคนที่เคยทำเนี่ยค่ะนี่คือเครื่อง Thermage Thermage จะมีหลายรุ่นนะมันก็จะมี Thermage CPT Thermage รุ่นใหม่อันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะมีหัวไหมคะพี่เปิ้ลหัว Thermage ก็จะยิงเข้าไปเป็นสี่เหลี่ยมยิงคุณหมอทีมแพทย์เราก็จะยิงยิงยิงและที่สำคัญคือมีหัวตาจะสามารถคนที่มีปัญหาในเรื่องของริ้วรอยอย่างเงี้ยค่ะริ้วรอยใต้ตาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยริ้วรอยเป็นริ้วๆที่โบท็อกเก็บไม่ได้หรือว่าเปลือกตาเป็นริ้วๆเปลือกตาตุบๆตกๆไม่ค่อยกระชับอะค่ะตรงเนี้ย Thermage รุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีหัวตาเราจะแบบใส่เหมือนคอนแทคปิดตาไว้แล้วก็ยิงบริเวณที่เป็นริ้วๆตรงนี้เลยซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเครื่องมือไหนทำได้นอกจากตัว Thermage หัวตานะคะก็จะยิงได้จะตอบโจทย์มากว่าพอตาเปิดโตปุ๊บก็จะแบบดูเด็กดูสดใสขึ้นมานะคะจบไปแล้วอันที่หนึ่งนะคะนั่นก็คือ Thermage
เธอมา
FLX นะคะ Thermage รุ่นใหม่นะคะ
สอง
ไหนมีใครถามอะไรมาบ้างคะระหว่างนี้กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้หมอคุณแม่ด้วยนะคะ นี่คุณแม่ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะคะคุณแม่
คำถามล่าสุด
เอา
ยังไม่ได้ทานข้าวเลย
คุณแม่เอาสวยไว้ก่อน
คำถามล่าสุด
คุณแม่เอาสวยไว้ก่อนคุณแม่ถามคุณแม่ให้แฟนเพจหมอหญิงผู้จริงใจฟังนิดนึงนะคะว่าทำไมคุณแม่ถึงต้องโฟกัสว่าต้องขับรถมาเลยมันยังไงเหรอแม่แม่ไม่เหนื่อยเหรอคะ
ไม่เหนื่อยเพราะว่า
ทำไมแม่ถึงยังไงแม่พูดดังนิดนึงค่ะ
โอ้ เราจะขึ้นเวทีเนาะแล้วลูกสาวเราเป็นหมอความงามถ้าคนมองไปเฮ้ยนี่เหรอแม่หมอความงาม เรารับไม่ได้ค่ะเราเลยจำเป็นต้องมาเชียงใหม่ค่ะ
เราจะพูดทุกอย่างกันตรงไปตรงมาด้วยคอนเซปต์หมอหญิงพูดจริงใจนะคะ
ค่ะ
มีคนถามมานะคะคุณมสารัตน์คุณแม่สวยจังคุณอ้อมจุงอยากไปทำสวยค่ะยินดีเชิญเลยค่ะคุณคาร่าคุณหมอสวยจัง
มีคนคุณทาร่าถามว่าคุณหมอคะโบท็อกกับ
ค่ะมีคนถามว่า
Thermage ทำอันไหนก่อนคะ
มีคนถามว่าโบท็อกกับ Thermage ทำมาไหนก่อน Thermage คือเครื่องยกกระชับ
เธอมาก่อนค่ะ
เอ้ยทำไมแม่ตอบได้ทำไมคะ
เอาก็แม่ทำนะก็แม่ทำสอง ฟิลเลอร์
ค่ะ
สามโบท็อกค่ะ
ค่ะเอ้ยคุณแม่เฉลยไปเรียบร้อยแล้วไม่เป็นไรให้ทำ Thermage ก่อนแล้วค่อยทำโบท็อกนะคะสามารถทำในวันเดียวกันได้เหมือนที่คุณแม่หรือ ที่แบบไม่ได้เจอหมอบ่อยๆอะค่ะก็แต่ว่าอาจจะต้องเว้นช่วงนิดนึงเพราะเวลาทำ Thermage เนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกร้อนไม่มีแผลไม่ต้องพักฟื้นอะไรเลยแต่ว่าภายใต้ผิวเราอะค่ะมันเกิดกระบวนการความร้อนขึ้นเบาๆเพื่อกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนนะคะกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนแต่ความร้อนตัวนี้โบท็อกไม่ชอบเพราะเดี๋ยวโบท็อกจะไม่ออกฤทธิ์นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยจะทิ้งหน้าให้หาย มีความร้อนใต้ผิวประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะนะคะของคุณแม่ก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงโดยการทายาชาต่อนะคะ ก็คือสรุปทำเครื่องยกกระชับก่อนนะคะแล้วค่อยทำตัวโบท็อกลดริ้วรอยนะคะมีคำถามเพิ่มไหมคะอ่านให้หมอหน่อย
ฟิลเลอร์ก่อนไม่ใช่เหรอ
ก็จะมีหัวนี่ค่ะนี่คือหัวอ๋อหมอจะให้ยิงด้ามยิงอ่ะพี่เปิ้ล จะให้เห็นว่ายิงมันจะมีหัว Thermage เขาก็จะเป็นหัวหัวค่ะมันจะมีหัวหลายหัวนะก็ใช้ในการยิงใช้หมดก็คือทิ้งไปเลยนะคะสวัสดีทุกคนนะคะกดหัวใจให้กำลังใจนะคะแล้วก็ให้กำลังใจหมอหญิงกับคุณแม่นะคะ
ข้อดีของ Thermage
โดยการก
ข้อดีของ Thermage
ดแชร์ค่ะ
สวยทันใจไม่เจ็บค่ะ
ใช่สวยทันใจไม่เจ็บนะคะข้อดีของ Thermage โอ้โหคุณแม่ปังมากมีคำถามเพิ่มไหมน้องโบ๊ทช่วยหมอหน่อยอยากทำอะไรคะ
ไม่มีครับ คนนี้เขาบอกว่าคนแปดเลี้ยวจะไปทำครับ
อ๋อยินดีเลยค่ะคนแปดริ้วมาทำได้เลยค่ะ
คุณสัจวัฒน์
ขอบคุณค่ะมาทำได้เลยค่ะตัวนี้ผิวจะดีนะคะแล้วเวลาผิวดีก็อย่างที่บอกอะค่ะก็จะสวยนะคะ คุณหมอคนสวยหน้าเด็กมากใสอายุไม่เกิน25แน่ๆขอบคุณค่ะคุณชิราพัฒน์คุณแม่หมอยังสวยอยู่เลยค่ะขอบคุณค่ะโอเคนะคะ
คุณจะเลยค่ะ
คุณทิวากรอัลเทอร่าล่ะครับ Ulthera จะยกกระชับผิวชั้นลึกนะคะแต่โจทย์คือจะออกงานในอีก3วัน จะออกงานในอีก3วัน Ulthera ยังไม่เห็นผลเท่าไหร่แล้ว Ulthera มีโอกาสบวมนะคะ Ulthera คือเครื่องยกกระชับลงลึกชั้นผ่าตัดทุกคนคือเครื่องยกกระชับมีอยู่2เครื่องหลักๆนะที่เป็นเครื่อง ระดับโลกที่เขายอมรับกันทั่วโลกจะมีตัวที่ชื่อ Ulthera แล้วก็ Thermage เนี่ยผิวจะกระชับผิวจะดีเห็นผลเร็วนะคะไม่เจ็บไม่ต้องพักฟื้น Ulthera ลงลึกที่ชั้นผ่าตัดนะคะยกหน้าเหมือนการผ่าตัดแต่ประเด็นคืออาจจะเห็นผลช้าและ
หนึ่งเดือน
อาจจะเห็นผลช้านะคะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอาจจะมีโอกาสที่จะมีโอกาสบวมนะคะแล้วก็เห็นผลช้าเพราะฉะนั้นโจทย์คือเตรียมตัวก่อนออกงาน3วัน Ulthera ยังไม่เหมาะค่ะเพราะฉะนั้นก็เลยให้ทำเป็น Thermage นะคะโอเคอันที่2นะคะวิธีที่2ที่จะ วิธีสองสามวิธีใช่ไหมวิธีที่2คือการฉีดฟิลเลอร์ค่ะฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มทุกคนนะคะอย่างคุณแม่
<laughs> ฉีดหน้าผาก หน้าผากคุณแม่ยุบ
ค่ะหน้าผากยุบ
<laughs> ฉีดขมับ
ขมับ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงไหนอีกหมดยัง
ฉีดยกหน้าฉีดเทคนิคยกกระชับหน้าค่ะ
แล้วก็ปากใช่ไหม
ฉีดปากใช่คุณแม่ฉีดปาก
อ๋อปาก คุณแม่ทำสามที่
แล้วก็ฉีดคาง
ฉีดคาง
ใช่นะคะฉีดหน้าผากเห็นไหมคะคือหน้าผากเนี่ยจุดที่จะทำให้คนดูปกติคุณแม่หมอหน้าผากแบนมากนะคะตัวหมอเองก็แบนมากนะคะก็คือเวลาฉีดหน้าผากให้พุ่งขึ้นมาทำหน้าเราจะสวยขึ้นและอันที่สองคือจะเด็กลงนะคะอันที่สองคือฉีดปากนี่คือหมอฉีดปากให้คุณแม่
หน้าผาก ไม่ มันมีอีกอยู่หน้าผากนูนนี่
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะทำให้
แม่พูดดังนิดนึง
หน้าผากกลมนูน ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเสริม โงเ่เฮงรวยขึ้นค่ะ
เสริมโงเ่เฮงรวยขึ้นนะคะโอเคก็ทำหน้าผากนะคะแล้วก็ฉีดบริเวณปากนะคะอย่างคุณแม่เนี่ยหมอฉีดเพื่อให้ปากยิ้มนะคะแล้วก็ฉีดให้ปากดูเด็กเข้ามานะคะเพราะปาก
ฉีดคางให้มีเนื้อ
แล้วก็ฉีดคางเพื่อให้หน้ายกกระชับขึ้นให้มี่เนื้อขึ้นมานะคะอันนี้คือใช้ฟิลเลอร์นะคะฟิลเลอร์คือสารเติมเต็มนะคะก็มีหลายยี่ห้อก็
ใช
สำหรับหลายๆคนที่สนใจที่จะฉีดสารเติมเต็มค่ะที่คลินิกความงามที่ไหนก็มีทั้งนั้นนะคะเพียงแต่จะต้องเช็คหน่อยว่าวิธีการที่เราจะได้รับฟิลเลอร์อย่างปลอดภัยขอคุณหมอหรือขอทีมแพทย์ของคลินิกนั้นๆดูกล่องค่ะดูกล่องว่าเป็นกล่องของจริงไหมซึ่งบางทีเราก็ไม่รู้หรอกแต่สิ่งที่ดีที่สุดขอสติกเกอร์ ฟิลเลอร์เขาจะมีสติกเกอร์เขาจะมีเลขรุ่นค่ะทุกคนเราก็เอาสติกเกอร์หรือเลขรุ่นนั้นนะคะ search เบอร์นะคะ search เบอร์ว่าอย่างเช่นของ Allergan ก็คือของอเมริกาเนี่ยของหมอก็จะมีเราก็จะติดไว้ที่ OPD card ขอ OPD card แล้วติดสติกเกอร์ให้ดูหน่อยค่ะแล้วสติกเกอร์ตัวนี้คนไข้สามารถเอากลับบ้านได้หรือถ่ายรูปเก็บไว้แล้วเสร็จแล้วก็โทรเช็คบริษัท search ที่ Allergan ประเทศไทยจำหน่ายฟิลเลอร์โทรไปถามเลยว่า คลินิกที่เราไปใช้บริการใช้ฟิลเลอร์ล็อตนี้หรือเปล่า รุ่นนี้หรือเปล่าอันนี้จะเช็คได้ 100% ว่าอันนี้เป็นของที่นำเข้าแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเวลาที่ของนำเข้าประเทศไทยแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมายอาจจะเป็นฟิลเลอร์แท้แต่อาจจะไม่ถูกต้องกระบวนการขนส่งอาจจะทำให้เกิดการ ติดเชื้อได้คุณภาพอาจจะไม่เหมือนเดิมได้อาจจะมีผลลัพธ์ที่ไม่เหมือนเดิมได้เพราะฉะนั้นหน้าเรามีหน้าเดียวร่างกายเรามีร่างกายเดียวค่ะอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ นะคะ อันนี้คือเดี๋ยวให้ดูว่าฟิลเลอร์เป็นยังไงนะคะ
ให้ดูเครื่องนี้ก่อนก็ได้ครับหัวมัน
อันนี้หัว Thermage ย้อนกลับมาที่ Thermage เนี่ยสำหรับหลายคนที่อยากเห็น Thermage ก็จะยิงอย่างเงี้ยค่ะแค่เนี้ยตืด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 ไปเรื่อยๆนะคะแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูสติกเกอร์วิธีการนะ ก็คือเวลาที่อย่างเงี้ยค่ะยกตัวอย่าง เนี่ยค่ะ ก็ให้คุณหมอที่คลินิกที่ไปดูแลเป็นประจำอะค่ะเห็นไหมคะก็จะมีสติกเกอร์ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะคะสติกเกอร์อย่างเงี้ยก็จะเขียนว่าล็อตผลิตอะไรรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้จะเป็นตัวที่ดีมากแล้วก็ให้ทางทีมแพทย์นะคะที่ฉีดคุณหมอที่ฉีดนะคะแกะฟิลเลอร์ต่อหน้าเราเลยเราจะได้เห็นว่าอ๋อเป็นยังไงแกะต่อหน้าแล้วก็เอาสติกเกอร์แปะนะคะหรือว่าเราอาจจะขอถ่ายสติกเกอร์หรือบางทีอาจจะขอกล่องกลับนะคะเพื่อความสบายใจนะอันนี้ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยว่าเราได้ผลิตภัณฑ์ที่จะไม่เป็นอันตรายนะคะแล้วก็ได้ประโยชน์สูงสุดนะคะอันนี้คือเรื่องของสารเติมเต็มนะคะซึ่งสารเติมเต็มหลังฉีดระหว่างฉีดเจ็บไหมคะคุณแม่
ไม่เจ็บค่ะไม่เจ็บ
อ่าฮะ จริงๆคุณแม่หมอเป็นคนที่กลัวเข็มมากครั้งแรกที่ฉีดให้นะคะเป็นลม
เป็นลม
คนไข้หมอไม่มีใครเคยเป็นลมแต่แม่ตัวเองเป็นลม
เป็นลม นวดแล้วก็กินน้ำหวาน <laughs> ดื่มน้ำหวาน
ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่เป็นละนะคะแล้วก็วันนี้ก็อย่างที่แจ้งไปก็คือไม่ได้เจ็บอะไรนะคะ
มีคำถามครับคุณหมอเทอมาทำแล้วอยู่นานไหมคะ
ค่ะมีคำถามค่ะ Thermage ทำแล้วอยู่1ปีค่ะทำ Thermage 1ครั้งอยู่ได้1ปีค่ะแต่อย่างของคุณแม่มีปัญหาเรื่องผิวมีริ้วรอยเยอะอายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะถ้าอยากเห็นผลดีขึ้นเรื่อยๆหมอก็จะแนะนำให้ทำประมาณ6เดือนครั้งอย่างของคุณแม่ก็คือทำหมอ plan ที่จะให้ทำประมาณ6เดือนครั้งค่ะมีคำถามไหมคะ คุณนิชานันนะคะทำแล้วอยู่ได้นานมาตอบแล้วนะคะขอบคุณค่ะโอเคต่อไปวิธีที่3ค่ะวิธีที่3คือ โบท็อก แต่เป็นโบท็อก lifting นะทุกคน3วันถ้าเป็นโบท็อกลดริ้วรอยก็ฉีดได้ไม่ได้เสียหายก็อาจจะเริ่มออกฤทธิ์สำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ฉีดวันพรุ่งนี้ก็จะรู้สึกได้นะคะแต่อาจจะยังไม่เห็นผลเพราะว่าผลลัพธ์ของโบท็อกฉีดรอยตีนกาฉีดหน้าผากฉีดหว่างคิ้วนะคะฉีดลดกรามอันนี้จะต้องใช้เวลาออกฤทธิ์ประมาณ2สัปดาห์ดังนั้นโจทย์คือเตรียมตัวแบบเร่งด่วนก่อนออกงานการใช้โบท็อกลดริ้วรอยไม่ได้ช่วยที่จะทำให้สวยก่อนออกงาน3วันนะคะตัวที่จะช่วยทำให้สวยก่อนออกงาน3วันคือโบท็อก lifting ค่ะ โบท็อก lifting คืออะไรอาจทำความเข้าใจก่อนสำหรับแฟนเพจที่กำลังดูอยู่ที่อาจจะไม่ได้แบบมาคลินิกความงามคือหน้าของคนเราจะมีกล้ามเนื้อ หมอขอ Mister Muscle ที่ห้องหมอนะคะก็จะมีกล้ามเนื้อที่หน้าเต็มไปหมดเลยค่ะกล้ามเนื้อก็จะมีการเกร็งตัวแล้วเวลาเกร็งตัวปุ๊บก็จะเป็นริ้วรอยก็จะเหี่ยวนะคะแล้วก็มันจะมีกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้ นะคะกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงนี้จะทำหน้าที่แบบขึงหน้าไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันจะดึงลง มันจะทำให้หน้าเราห้อยมันจะดึงลง นะคะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราไปคลายกล้ามเนื้อตรงตำแหน่งเนี้ยนะคะหน้าก็จะยกนี่คือการฉีดโบท็อก lifting ฉีดคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ฉีดคลายกล้ามเนื้อตรงนี้เพื่อให้หน้ายกพอเวลาทำ lifting เสร็จแล้วหน้าจะยกขึ้นทันที หน้าจะยกขึ้นทันทีนะคะแต่ ก็จะต้องมีเทคนิคที่สามารถทำให้ยกขึ้นทันทีให้ได้นะคะหน้าก็จะยกขึ้นทันทีเลยนะคะเพราะฉะนั้นหมอก็เลยทำโบท็อก lifting ทั่วหน้าให้กับคุณแม่นะคะอย่างเงี้ยคือโบท็อกหน้าผากหมอฉีดหน้าผากแต่หมอฉีดหน้าผากเทคนิค lifting เพราะว่าถ้าฉีดเทคนิคที่เป็นเทคนิคปกติอะค่ะเวลาที่โบท็อกมาโดนกล้ามเนื้อสำหรับคนไข้ที่มีอายุเยอะเนี่ยมาโดนกล้ามเนื้อมัดเกินไปอาจจะทำให้ตาตกได้แต่เราจะใช้เทคนิค lifting ทั่วหน้าสิ่งที่จะได้ก็คือ คิ้วจะเปิดขึ้นตาจะเปิดหน้าจะเปิดหางตาจะเปิดนะคะก็จะยกโบท็อก lifting ทุกคนได้เห็นไหมคะ จะมีกล้ามเนื้อเต็มหน้าเลย แล้วกล้ามเนื้อมันก็จะมีอยู่ตรงนี้อีกอันนึงแล้วมันจะดึงลงมานะ โอเค นี่คือ3วิธีนะคะวิธีที่1คือยกกระชับทำให้ผิวเนียนใสนะคะ Thermage ไม่เจ็บนะคะ เปลือกตากระชับวิธีที่2ก็คือ ใช้สารเติมเต็มฉีดยกกระชับและปรับรูปหน้านะคะวิธีที่3ก็คือการใช้โบท็อกแต่ไม่ใช่ลดริ้วรอยแต่เป็น lifting ถึงจะเห็นผลทันทีนะคะนี่คือ3วิธีเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปทุกคนทักทายมากดหัวใจกดแชร์หมอจะให้ดูรูป before คุณแม่นะคะน้องโบช่วยหน่อย ได้ไหมนี่คือรูป before คุณแม่
ไอ
นะคะนี่คือรูป before คุณแม่นะเห็นไหมคะเดี๋ยวขอโทษนะเอานี้ออกได้ไหม เอียงนิดนึงลูก อ๋อมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยครับใช่ครับชัด
เห็นไหมคะจะเห็นว่ารูป before คุณแม่จะมีเนี่ยค่ะจะมีร่องน้ำหมาก จะมีแล้วปากก็จะไปเป็นแบบเป็นริ้วๆอะค่ะ นะคะแล้วก็ มีร่องแก้มนะคะผิวแบบไม่เรียบ โทษนะอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้ก็ได้เนี่ย before
ครับ
ดู after คุณแม่นั่นไง น้องโบจับให้พี่หมอหน่อย
ครับได้ครับ
ค่ะ เห็นไหมคะอันนั้นคือ before คุณแม่อันนี้คือ after นะคะโอเคก็จะเห็นว่านะคะผิวก็คือจะดีขึ้นเวลาที่ผิวดีขึ้นเหมือนที่หมอไลฟ์เมื่อ ไลฟ์ก่อนหน้านะคะผิวเป็นอะไรที่สำคัญมากปากเหมือนกันถ้าปากเหี่ยวอะค่ะมันก็จะไม่สวยปากจะต้องคือหลายคนแบบคนที่เริ่มมีอายุขึ้นมานิดนึงอะค่ะปากเขาก็จะเริ่มเหี่ยวแล้วก็จะเริ่มแบบเริ่มงุ้มงุ้มลงมาแบบนี้จะทำให้หน้าไม่ได้สวยเท่าที่ควรแล้วก็ดูมีอายุเพราะฉะนั้นปากกับหน้าผากเป็นจุดที่สำคัญที่จะเสกให้คนสวยหล่อขึ้นมาได้เลยนะคะโดยเฉพาะคนที่มีปากที่เล็กเกินไปปากที่ มีริ้วรอยนะคะโอเค
นี่
นะคะมีคำถามค่ะ
มีคำถามครับคุณหมอ Thermage กับร้อยไหมอันไหนดีกว่ากันครับ
Thermage กับร้อยไหมอันไหนดีกว่ากันนะคะ อ่ะทุกอย่างมีข้อดีข้อเสีย Thermage ดีตรงที่ทำ1ครั้งอยู่ได้1ปี
2 ปี
ส่วน 1-2 ปีส่วนร้อยไหมนะคะจะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนจะอยู่ได้ไม่นานแล้ว Thermage สามารถชะลอความชราชะลอความชราของผิวชะลอการเสื่อมของคอลลาเจนเพราะว่า Thermage ยิงเข้าไปแล้วกระตุ้นคอลลาเจนละเอียดทั่วหน้าทุกอนูกระตุ้นคอลลาเจนให้อายุผิวของเราย้อนกลับไปเช่นย้อนกลับไป5ปี ก็คือเป็นคอลลาเจนของเราเหมือนผิวของเราเป็นผิวเดิมของเราเมื่อ5ปีที่แล้วนะคะพอสมมุติคุณแม่อายุ60ผิวคุณแม่ย้อนกลับไปที่อายุ55นะคะอายุผิวนะคะอายุของคอลลาเจนคอลลาเจนฟูขึ้นมาเหมือนตอนที่ตัวเองอายุ55พอผ่านไป1ปีค่ะคอลลาเจนของคุณแม่ก็ลดลงตามธรรมชาติคุณแม่ก็จะมีหน้าที่มีคอลลาเจนเหมือนคนอายุ56เห็นไหมคะชะลอความชราแปลว่าพอครบ1ปีแล้วน่าจะยังดีกว่าเดิมและยังเด็กกว่าเดิมเหตุผลเพราะว่า ตัว Thermage ถ้ายิงด้วยเทคนิคที่ดีก็จะทำให้กระตุ้นคอลลาเจนได้เป็นของตัวเองแต่ในขณะที่ไหมก็จะมีไหมกระตุ้นคอลลาเจนนะคะแล้วก็มีไหมร้อยให้หน้ายกขึ้นไปนะคะไหมร้อยให้หน้ายกเนี่ยเขาจะไปเกี่ยวในชั้นไขมันเพราะฉะนั้นคอลลาเจนที่ได้แล้วไหมร้อยแค่2เส้นนะคะแต่หน้าเราคือทั้งหน้า คือ Thermage จะได้เรื่องผิวดี ได้เพราะว่าเขาได้คอลลาเจนแต่การร้อยไหมคือเราแค่2เส้นมันก็ได้คอลลาเจนแค่2เส้นแล้วพอร้อยลงลึกเป็นชั้นไขมันในการยกหน้าไหมเงี้ยงไหมอะไรก็แล้วแต่นะคะตัวเนี้ยมันก็จะไม่ได้คอลลาเจนเลยนะคะดังนั้นมันก็เลยอยู่ได้ไม่นานประมาณ 4-6 เดือนนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือถ้าเป็นไหมที่เป็นไหมธรรมดาร้อยเพื่อสร้างคอลลาเจนจะร้อยที่ชั้นหนังแท้นะคะแต่ว่าตัวเนี้ยก็จะต้องคือยังไงมันก็ไม่สามารถละเอียดเท่า Thermage เพราะว่ามันเป็นเส้นๆนึกภาพเหมือนเส้นด้ายอ่ะเราจะไม่สามารถเอาเส้นด้ายไปกระตุ้นคอลลาเจนทุกจุดได้แต่ Thermage สามารถกระตุ้นคอลลาเจนได้ทุกจุดนะคะแบบละเอียดเลยแล้วหลักการกระตุ้นคอลลาเจนของ Thermage คือมันไม่ต้องใส่สารแปลกปลอมอะไรเข้าไปนะคะแล้วก็ เขาเกิดการแบบ อักเสบใต้ผิวก็เลยเกิดคอลลาเจนที่แท้จริงคือเพราะฉะนั้นสำหรับหมอแล้วข้อดีอ่ะสรุปสั้นๆถ้าถามหมอนะคะหมอหญิงผู้จริงใจในความเห็นส่วนตัวของหมอ ถ้าคนที่ต้องการผิวดีแล้วได้เรื่องยกกระชับด้วย ให้ทำ Thermage ดีกว่า แต่ถ้าคนที่ต้องการผิวยกอยู่ได้ไม่นานไม่เป็นไรราคาถูกหน่อย คอลลาเจนไม่เป็นไรไม่เอาแค่ยกขึ้นเฉยๆนะคะอันเนี้ย ก็คือถ้าถูกกว่าถ้าอยากได้ของถูกก็คือร้อยไหม แต่ถามว่าด้วยสรรพคุณทุกอย่างผลลัพธ์หมอมองว่าความเห็นหมอคือ Thermage ดีกว่าเยอะค่ะแล้วก็อยู่ได้1ปีแล้วก็ชะลอความชราได้คอลลาเจนที่แท้จริงของเราเลยแล้วแบบทำรอบดวงตาได้ซึ่งไหมก็ทำรอบดวงตาไม่ได้นะคะโอเคน่าจะได้คำตอบมีคำถามเพิ่มไหมคะ
มีคนถามว่าเทอมาดราคาเท่าไหร่คะเดี๋ยวให้แอดมิน
ค่ะ Thermage ราคาเท่าไหร่คะพอดีหมอหญิงผู้จริงใจจำราคาไม่ได้ต้องขอประทานโทษค่ะเดี๋ยวจะให้แอดมินตอบไปใน
เดี๋ยวให้แอดมินทักไป
inbox นะคะตอบไปใน
ครับ
inbox นะคะ โอเคมีคำถามเพิ่มไหมคะสวัสดีทุกคนนะคะกดหัวใจให้กำลังใจกดแชร์ให้กำลังใจหมอกับคุณแม่นะคะ มีคุณนี่ถามปะคะ หลังทำใช้หน้าได้เลยดีจังเลยค่ะอ๋อใช่ค่ะคุณปฏิตาใช่ค่ะหลังทำใช้หน้าได้เลยถูกต้องนี่คือหลังทำจะให้ดูแล้วขอดู before อีกรอบนะคะเดี๋ยวให้ดู before อีกครั้งหนึ่งนะคะให้ดู before อีกครั้งหนึ่ง
ก็สวยอยู่ <laughs>
<laughs> คุณแม่บอก before ก็สวยอยู่นะคะอ่ะโอเค นะคะ ก็ พอให้ดู before แล้วคนเข้ามาเยอะเลย ก็ฝากติดตามนะคะ หมอหญิงผู้จริงใจนะคะ ในแฟนเพจนะคะ Facebook ที่หมอหญิงคลินิกนะคะ หรือไม่ก็ที่หมอหญิงผู้จริงใจนะคะ
ให้แม่เว่าหน่อยเด้อ
คุณแม่จะพูด โอเคคุณแม่พูดเลยค่ะ ขอโทษค่ะ
คุณแม่ชอบฟังอะไรนะ YouTube เขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะจะมีบุคลิกที่เป็นคุณนายแล้วก็สวยได้นี่จะต้องมีหนึ่งผิวดีสองหน้าผากสามแก้มสี่ปากห้าคางเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ
ไม่มีจมูกเหรอคะแม่
ไม่มี เขาไม่พูดถึงจมูกเขาพูดถึงผิวผิวต้องมีออร่าผิวดี
อ๋อ ค่ะ
ผิวมีออร่าแล้วก็หน้าผาก
ค่ะ ค่ะ
หน้าผากแล้วก็มาแก้มเป็นตรงนี้ให้มีเนื้อหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คางแล้วก็ปากค่ะห้าจุดเขาบอกห้าจุด
อืม ใช
มันจะเป็นเหมือนกับเป็นบุคลิกคุณนายแล้วดูแล้วเป็นอนาคตมีเงินน่ะรวยได้อ่ะเพราะว่ามีบุคลิกที่เสริม
่ อืม อืม อื
ค่ะเขาบอกมา
ม ไม่มีกระดิ่งกดให้คุณแม่ <laughs> โอเคโอ้ยอันนี้ก็เพิ่งหมอก็เพิ่งรู้เหมือนกัน
<laughs> แม่ฟังมาแม่ฟังมาค่ะ
ใช่ใช่แต่ตัวหมอเองหมอก็เป็นคนเชื่อเรื่องห่วงเอ้ยโหงวเฮ้งค่ะ คือหน้าผากจะต้องเต็มขมับเต็มนะคะ แล้วก็มีคางแต่ไม่ใช่คางแหลมนะคะแล้วก็จมูกก็มีจมูกที่สมดุลนะคะ
อ่า
จะต้องไม่บาง ถ้าจมูกบางนี่ไม่ได้ แก้มนี่ก็คืออำนาจบารมี ก็ต้องมีชีคโบนมีแก้มขึ้นมา ปากก็อิ่มไม่มีริ้วรอย และที่สำคัญคือโงเ่เฮงที่ดีผิวต้องดีผิวต้องใสคนจีนผิวต้องดี
เขาบอกผิว ผิว ผิวมาอันดับหนึ่ง
ผิวมาอันดับหนึ่งนะคะโอเค สวยแล้วไม่พอ <laughs> รวยด้วย <laughs> นะคะ โอเค
รวยง่ายๆด้วยโงเ่เฮงดี
ค่ะ คุ้มละคุณแม่เดี๋ยวขับรถกลับต่อนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวยังไงหมอฝากติดตามนะคะ หมอหญิงผู้จริงใจนะคะ ที่แฟนเพจหมอหญิงผู้จริงใจ แฟนเพจหมอหญิงคลินิกนะคะ แล้วก็มีใน IG มีใน YouTube นะคะ เริ่มมีใน TikTok นะคะ ตามข้างล่างที่จะให้ไปนะคะ แล้วก็มีในอะไรอีกนะ LINE แอดนะคะ ก็สามารถติดตามกด See First ได้เลยนะคะ จะมาให้ข้อมูลดีๆนะคะ ทำหน้าที่ไหนทำก็ได้ค่ะ แต่ว่าเราแค่ได้รู้ว่า เอ๊ะ ก่อนที่เราจะไปเราจะต้องเตรียมตัวยังไง เราจะต้องรู้ข้อมูลอะไร อะไรดี อะไรไม่ดี อันนี้หมอจะมาเล่าให้ฟังนะคะ โอเค ถ้าใครสนใจนะคะ หมอมีถ้าใครสนใจที่จะทำโบท็อกนะคะ ทำ Thermage แล้วก็ทำฟิลเลอร์นะคะ ก็สนใจที่จะมาทำที่นี่ อยู่ใกล้ๆที่นี่ก็สามารถ inbox เพื่อมารับราคาพิเศษได้เลยนะคะ inbox เข้ามารับราคาพิเศษได้นะคะ โอเคค่ะ เจอกันละ
สัปดาห์หน้าสัปดาห์หน้าแม่จะมาร้อยไหมจมูกนะคะเจอกันอีกครั้งค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหสำคัญ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ